สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ช่องราชาอาสานอกครับ วันนี้ผมจะพามาถอด ลูกวาล์ว ที แซด อาร์ ครับ มาดูว่าวิธีการถอดลูกวาล์ว ที แซด อาร์ สำหรับผมจะเป็นยังไงครับเผื่อ ต่อยอดได้ครับ เผื่อช่วยพี่ๆได้หลายคนครับคนที่ถอดไม่เป็นครับถอดมาล้างถอดอะไรครับ ลูกวาล์วฝืดถอดมาล้างไม่เป็นดูวิธีได้ครับ ขั้นตอนแรกก็ นี่ครับถอดฝาครอบวาล์วก่อนครับ ฝาครอบวาล์วทั้งสองข้างเลยครับ เป็นหกเหลี่ยมครับ ถอดฝาครอบวาล์วออกครับ แล้วก็มันจะมีลูกปืนลูกนึงแล้วก็สปริง สปริงลูกนึงครับเก็บไว้ดีๆครับหาย อันนี้ฝาฝั่งขวาครับมาถอดฝาฝั่งซ้ายกัน นี่ครับถอดมะลิวาล์วออกมาแล้วครับ เป็นแบบนี้แล้วก็ถอดน็อตสองตัวนี้ครับของพี่ๆมันจะเป็นน่าจะเป็นหัวแฉกครับอันนี้ผมถอดมาแล้ว ผมเอาหกเหลี่ยมใส่ไว้ ถอดมาแล้วครับหน้าตาแบบนี้ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ แล้วก็ หาหาไม้ ไม้หรือ ด้ามไขควงเป็นยางพลาสติกนะครับอย่าเอาเหล็กนะครับไม้มายัดยัดใส่ ไอเสีย ยัดให้มันทะลุเลยครับ แล้วก็ เอา หกเหลี่ยมขันตัวนี้ออก มันจะอยู่ฝั่งขวานะครับมันอยู่ ฝั่งขวาของเสื้อนะครับ บางคนก็เอาออกยากนิดนึงครับแต่ของผมมันรื้อล้างแล้วมันก็เลยง่ายนิดนึงครับ นี่ครับ ประมาณนี้ออกมาแล้วครับ เป็นน็อตหกเหลี่ยมยาวประมาณ ประมาณนิ้วหนึ่งครับ น่าจะเป็นเบอร์แปดครับ นี่ครับออกมาแล้ว แล้วก็เอาไม้เราออกเลยครับ ไม้เราออกเลย แบบนี้เป็นบางตัวถ้ามันออกง่าย เราก็หมุนไอหมุนไอเสียมาอย่างนี้ครับ แล้วเราก็ผลักออก แต่ถ้าออกไม่ได้จริงๆอย่าไปฝืนอย่าไปตอกครับ มีวิธีครับ เหล็กรูครับ เหล็กรูช่วยคุณได้ เหล็กรูช่วยคุณได้ครับ แล้วก็น็อตเบอร์สิบตัวยาวประมาณนิ้วหนึ่งครับ เบอร์สิบยาวประมาณนิ้วหนึ่งขันเข้าไปเลย ขันเข้าไปลูกวาล์วเลยครับ ก็อยู่ประมาณนี้หน้าตาอย่างนี้ แล้วก็เอาลูกลูกบล็อกหรืออะไรก็ได้ครับ ลอง ลองมันไว้ แล้วก็เอาหกเหลี่ยมมา เอากุญแจหรือหกเหลี่ยมนะครับ ขันมันขึ้นครับ ดูดมันขึ้นมาครับ ก็จะอยู่หน้าตาแบบนี้นะครับ กล้องไม่โฟกัสเลย ลองไว้ปึ๊บ โอ้มันออกแล้วครับ ก็จะอยู่มันก็จะหน้าตาแบบนี้ นี่ครับ แบบนี้ครับ อย่าไปตอกอย่าไปอะไรมันนะครับ ดูดมันออกมาครับ นี่ครับ มาดูวิธีการประกอบก็ได้ครับ วิธีการประกอบครับ ว่าเราล้างแล้วอะไรแล้ว ฝั่งฝั่งสองรูครับ เป็นเป็นฝั่งที่เป็นฝั่งนี้ ฝั่งสองรู อ่า อันนี้ฝั่งสามรู เนี่ยน็อตสามตัว นี่ฝั่งสองรูครับ เป็นฝั่งนี้ เอาเข้าไปก่อน แล้วก็เอานี้เข้าไป ให้มันตรงรูมันนะครับ นี่ครับ เนี่ยได้แล้วครับ แล้วก็เอาอันนี้เข้าไป มัน มันจะมี มันจะมีโอลิงตัวหนึ่งครับ ตัวตรงเนี้ย แต่ของผมถอดออกแล้ว โอลิงตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นซีลอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ถ้ามีโอลิงมันจะ ฝืดๆหน่อยครับ ประกอบแล้วก็ประกอบฝั่ง ก็ขันน็อตขันน็อตตัวนี้เข้าไป ตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับเอาไม้ยัดก่อนไม่งั้นมันไม่แน่นครับ ไม้ยัดปุ๊บ แล้วก็ขันให้มันแน่น แต่ขันแน่นนี่ครับอย่าอย่าไปขาดนะครับ ถ้าขาดแล้วซวยครับ ตัวนี้ก็ประกอบแบบเดิมเลยครับ ก็เอาฝาตัวนี้ก่อน ฝาครอบ ตัวตัวซ้ายใน ฝาครอบวาล์วตัวซ้ายตัวใน ครับแล้วก็เราสังเกตตรงนี้ครับมันจะมีจุดเล็กๆ กล้องไม่โฟกัสแล้วเว้ย นี่ครับมันจะมีจุดเล็กๆตัวนี้ตัวหนึ่งเนี่ยครับเอาเนี้ยหันขึ้นบนครับข้างล่างมันจะไม่มีนะครับ เนี่ยหันขึ้นบนครับมันจะตรงกับวาล์วเปิดพอดี เนี่ยครับ ตัวนี้หันขึ้นบนครับ จุดเล็กๆเนี่ยครับ วาล์วมันจะเปิดสุดพอดีครับอยู่ในตำแหน่งที่ตั้งง่ายครับ ถูกทางถูกครับ ผมยังไม่ไขน็อตเลย ออกมาก่อน ไขน็อตเข้าไปก่อน ครับผม แล้วก็ใส่ตัวนี้ ปั๊บ แล้วก็น็อตเบอร์สิบครับน็อตมันจะมีถ้ามันจริงๆอ่ะมันจะมีแหวนสองตัวแบบนี้นะครับ โอ้ยกล้องโง่อีกแล้ว ครับเราใส่แบบนี้เสร็จเราก็เอาไปใส่รถก่อนอย่าอย่าอย่าเพิ่งใส่ฝาครอบวาล์วครับเดี๋ยวใส่สายวาล์วไม่ได้ แล้วก็ประกอบฝั่งนี้ครับประกอบฝั่งนี้มันจะมีประเก็นแผ่นหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับแต่วันนี้ผมไม่ได้เอามาดูตัวอย่าง ใส่ตัวนี้ปุ๊บ แล้วเราก็ มาที่ฝาครับเอาสปริงใส่ก่อน สปริงนะครับ สปริงใส่ก่อน แล้วก็ เอาปืนครับ อยู่ประมาณนี้ ถ้าใครมีจาระบีก็เอาจาระบี จาระบีขาวจาระบีแก้วนะครับ แตะไว้ก่อน แตะไว้นิดนึงครับ การมันลื่นหายนี่ครับ งั้นก็เอาลูกปืนใส่นี่เลย ลูกปืนใส่ตรงนี้ครับ ใส่ตรงรูกลางๆนี่ครับ นี่ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ใส่ไปแล้ว ใส่ลูกปืนไปแล้วครับ ก็เอาฝานี้ใส่ครับ แน่ ผมมันชอบหลุดครับ เพราะมันไม่มีจาระบีครับ มันต้องเอาจาระบีแต้มนิดนึง แต่อย่ามากนะครับ จาระบีนิดเดียวพอครับ แป๊ะเดียว ผมแกะเอาฝาที่มันฝืดๆดีกว่า อ่า แกะเอาฝาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้มันได้แล้ว แตะจระบีไปแล้ว เนี่ยครับ ใส่เข้าไปอย่าให้ลูกปืนมันหลุดนะครับ ให้ลูกปืนมันอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ นี่ครับ แล้วก็เราก็ล็อกน็อตเลย อ่าพอล็อกน็อตได้ทีแล้วก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วครับ วิธีการใส่ถอดประกอบใส่ลูกวาล์วครับ เนี่ยหมุนได้ครับ วาล์วมันก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ดูดูช่องแสงนะครับ นี่ครับ วาล์วก็จะหมุนประมาณนี้ครับ ก็เป็นความรู้พี่ๆนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ผมมือใหม่ครับ ขอบคุณครับ